สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 6 กรกฎาคม 2566 ครับ 17 นาฬิกาครับ มาพบกับท่านผู้ชมรอบค่ำ มีท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาเยอะมากครับ ที่คอมเมนต์เราทำคลิปไปในคลิปก่อนๆหลายเรื่อง ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านถามมาว่าเดือนนี้ผู้สูงอายุจะได้ 3,000 เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ คำตอบครับตอบสั้นๆห้วนๆไปเลยครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องจริง นะครับ เรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุจะได้ 3,000 นั้นเป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลเขาหาเสียงไว้ ตอนนี้มีแนวโน้มว่าพรรคก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาล ส่วนจะได้เป็นจริงหรือไม่นั้น ต้องรอวันที่ 13 กรกฎาคมเขาจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีจะโหวตสำเร็จหรือไม่สำเร็จสวจะยกมือให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องติดตามข่าวกันอีกครั้ง ซึ่ง นโยบายให้ผู้สูงอายุ 3,000 เป็นนโยบายของพรรคก้าวไกล ซึ่งถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลก่อน จึงจะ ไปทำนโยบายนี้ ส่วนจะทำแล้วผู้สูงอายุได้เมื่อไหร่นั้นยังต้องติดตามข่าวกันอีกต่อไปเพราะว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆมันต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมาก สูงทีเดียวและก็ต้องแก้กฎหมายหลาย อย่างหลายขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนี่ มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่าเดือนนี้ผู้สูงอายุจะได้ 3,000 หรือไม่นั้น จึงไม่ใช่ เรื่องจริงไม่ใช่ครับ ไม่ได้ 3,000 เดือนนี้เพราะต้องรอรัฐบาลใหม่ก่อนนะครับตอนนี้รัฐบาลใหม่ก็ยังไม่ได้ตั้งเพราะนั้นผู้สูงอายุ 3,000 จึงไม่ใช่เดือนนี้ไม่ได้เดือนนี้ ส่วนจะได้ในอนาคตหรือไม่รอฟังรัฐบาลเขาตั้งรัฐบาลใหม่ได้ก่อนค่อยติดตามข่าวกันต่อไปว่าเขาทำตามนโยบายที่เขาหาเสียงไว้ ได้หรือเปล่าอันนั้นรออีกยาวนานอยู่ส่วนเดือนนี้เดือนกรกฎาคมไม่ใช่ไม่ได้ เดือนกรกฎาคมนั้นยังได้อัตราเดิมผู้สูงอายุ ก็ได้600 บาทนะครับ60ถึง69 ปี600 บาท70ถึง79 ปี700 บาท80ถึง89 ปี800 บาทแล้วก็90 ปีขึ้นไป 1,000 บาทยังเป็นอัตราเดิมกฎหมายเดิม วันจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ถามมาว่าเดือนนี้ผู้สูงอายุได้ 3,000 จริงหรือไม่ จึงตอบได้เลยครับว่าไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ